ไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี อ่ะนะครับวันนี้ก็อยู่ที่บ้านแม่รุดนะครับผมบ้านโคกกลางนะครับ เอฟ ซี นะมาช่วยเหลือแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับผม อ่าทำการติดตั้งระบบไฟในบ้านนะครับ เพื่อที่จะไปขอมิเตอร์ใหม่นะ เอฟ ซี นะ อ่าแล้วก็จะทำการเดินสายไฟก่อนที่จะไปขอมิเตอร์ใหม่นะครับผม อันนี้เป็นจุดที่ต่อสายไฟจากเพื่อนบ้านนะครับผมเราก็จะย้าย อ่า สายเมนเดินสายเมนใหม่แล้วก็ขอมิเตอร์ใหม่นะครับผมซึ่งการขอมิเตอร์ใหม่ก็เราก็ต้องติดตั้งระบบไฟฟ้า ในบ้านให้เสร็จก่อนถึงจะไปขอนะครับผมทางการไฟฟ้าก็จะมาติดตั้งมิเตอร์ให้นะครับผม เอฟ ซี มาพี่น้องนะครับผมมาถอดสายไฟนะครับ เอฟ ซี นะ เออเตรียมดูดูนะ
ได้
ดูไงหลังนะ
ได้เลย
แดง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  ใช้สายไฟเดิมนะสายไฟเดิม สายเมน ใช้เบอร์อะไรวะ เบอร์สิบหกว่ะสิบหกแล้วได้อยู่ เอิร์ธ ดึงดึงสายคืนนะ
ดึงสายคืน
อ่าเอาเอากล้องมาด้วยกล้องมาด้วย อืมแม่คุณลุงวะเอ้ยเพราะมันจะสั่นคุณลุง
ไว้
ไป ไปเดี๋ยวขึ้นเลย อ่าครับผม ถอดเดี๋ยวเราจะมีสายสำรองให้คุณแม่ใช้ก่อนนะครับผม ไอ้นายกลับไปเอาอยู่นะครับผม เดี๋ยวเดินสายไฟสำรองก่อนนะครับ อืม ไม่ดีรอจะได้มีมิเตอร์เป็นของตัวเองสักที นะครับก็ขอบคุณผู้ใจดีเนาะที่สนับสนุน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ค่ะ
นะครับผม มา โอ้โหมือถือก็สั่นมือก็ปอบเข้าเนี่ย
พี่บ่าวจะตีเนี่ยแซงเหรอ
อืม เนี่ย อืมเฮ้ย
ที่บันได
เดี๋ยวไปเลย
ไปเอาดีเอิร์ธบันได
ส่งให้นายช่างหน่อย
เราที่
นายซาน
หน่อย
ที่ครีมครีมดีๆป่ะ
กูกูเด็
เออชั่วโมง
มันมีตัวเนี่ยเตียกอง นี่เลยกระดอกไม้แม่รูดปิดปรุงอะ
มีนางก็ปิด กระดาษเหาะขาประจำ
เดี๋ยว
กระดาษเล็กเสลงก็ใจตลอด ที่บ้านพ่อใหญ่ ยังไงก็ปลาเบื่อจู้นะดอกติดโกดังอยู่จะแล้วจะทอเจ้าดงทอบุญล็อกเลย กระแจบุญปึ้งก็กระดาษ
ไฟในตำนาน
พี่บ่าว ช่างไฟในตำนาน บ่าวไทโส้
เปิดจับลายแล้ว ลากตามถนนเลย เออนู่นลากไปตามถนนเลย
จับปลายมันเท่ากันบอกพี่บ่าว
เออไปเลย นู่นนู่นลากไปตามถนน ไปข้างทาง ไป
ดึงไป
ไป เออมา กิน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  เอา เอา ไป อย่าไปอย่าไปตรงนั้น ไปทางนั่นแหละ พวกถึงนะใส่ไม่ถึง
ฮะ ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ รอไปก่อน
เดี๋ยวเอากล้องมาดูดูแค่วะ
ดูตัวเองนั่นแหละจะดูใคร
เดี๋ยว เดี๋ยวลากสายไป
บอกว่าถึงนะพี่บ่าว
ไปไปไป พอพอพอ ต่อกันเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน เดี๋ยวถอดสายสิ เดี๋ยวเราจะเอาสายนี้จากเสาไฟมานะครับผมเบอร์สายเบอร์สิบหกนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวสายเมนเข้ามาก่อน เอฟ ซี เพื่อให้การไฟฟ้าต่อมิเตอร์ให้
แล้วก็ดึง เราดึงกันไปจนเกือบ เกือบถึง หลักทางเข้านะครับ เกือบถึงกันเลยนะ เอก ไม่กี่ ไม่ถึงเมตรอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเลย
กระโดด ลูก มันมีแบตที่ไหนล่ะนี่ถอดออกมานั่งนี่ เอิร์ธเอาเอีนั้นให้น้องหน่อยเอิร์ธสีแดงนะ นี่อะไรนี่อะไรนี่ ฮะ เกมเหรอ นั่งลง นั่งนี่ นั่งลง พิงเลยพิงเลยพิงสิ
ไปเถอะ
กระหออืออ่ะอืออ่ะฮะไปจับบันไดให้ลุงมาหาสิลูก ไปจับบันไดให้ลุงมา เอออยู่นั่นแหละเล่นตรงนั้นแหละเขาทำงานตรงนี้นะ ไม่ก็ไปนอนเล่นตรงนู้นนู่น
อยู่จากมัน
พี่บ่าวว่าใช้วิชามาร
เปิด คือตัวอะไรอืม อ่า อืมเนาะ โอเค อืม
ไอ้มหา
อ่ะ
เชิงกันเด้อเท่าไหร่เดี๋ยวตะมาเท่าต้องให้
เออต่อเดี๋ยวเดี๋ยวลากสายชั่วคราว รอสายชั่วคราวให้มีสายชั่วคราวให้ใช้ก่อนนะพี่นะ
ชั่วคราว
อืมนะครับ โอเคครับรื้อสายเมนเรียบร้อย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
นะสิ
สวัสดีค่ะ
ก็รื้อสายเมนตั้งแต่
อาจารย์อุ่นใจกันโดนโอ้ใจดงอายตรงขึ้นนะ
ตรงนู่นเลยนะครับตรงคอกตรงคอกตรงนั้นนะครับจนมาถึงบ้านหลังนี้นะ
เออไม่ได้พุ่งใกล้
มันอุ่นใจหน่อย
เราก็รื้อแล้วก็มีสายสำรองให้คุณแม่เขาใช้นะครับ
เขาอุ่นใจโดนไฟนะ ใครจับเอาให้เนาะแพ้รูดมาอุ่นใจกับรถไฟเคอีสานเป็นกับเบิดแซ่ฟาดฟาดดงอ้อกับบื้อเนาะ
ก็นั่นแหละครับผม ก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เออไม่ต้องเสื่อมไม่ต้องว่าที่เรา
บ๊ายบาย จุ๊บๆ
เนี่ย
อืม
โอเค
ให้ให้ใส่ซาดได้กับซาดดงอ้อนั่นนะ
เดี๋ยวดูสายเมนเรียบร้อยนะ ไม่ได้ได้เลยใช้ได้ไม่รู้พรุ่งนี้จะได้หรือเปล่ามิเตอร์เราไม่ยังไม่รู้เนี่ย
พี่วาวถ้าตรงถ้าตรงนี้เราไอ้นี่ใช่ไหมคอออกมาเลยได้เหมือนค่อยวันนั้นน่ะ
บอกโอเครอสวัสดีครับ
อืม